หลายคนบอกว่ามีเพจแต่ว่า สร้างร้านค้าในเพจไม่เป็น วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างร้านค้าในเพจภายใน1นาทีครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ เราเข้าไปที่หน้าเพจของเรานะครับ ร้านค้าเนี่ยก็จะบอกว่าในเพจของเราเนี่ยมีสินค้าหรือบริการอะไร เราจะไปใส่ข้อมูลอันนั้น ลูกค้าเข้ามาดูในเพจจะได้รู้ว่าเรานั้นมีสินค้าหรือบริการอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ รายละเอียดเป็นอย่างไร เราเริ่มจากหน้าเพจของเราเลยครับ เข้ามาที่หน้าเพจนะครับ แล้วก็
นะครับ นะครับ นะครับ
มาตรงใต้รูปโปรไฟล์นี้นะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมเห็นไหมครับ เราคลิกตรงสามเหลี่ยมหัวทิ่มหลังเพิ่มเติมนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ร้านค้านะครับ มันจะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการค้าต่างๆนะครับ ให้เราคลิกฉันยอมรับ แล้วก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ เขาให้เราเลือกนะครับ ก็ให้เราติ๊กตรงส่งข้อความเพื่อสั่งซื้อนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มีเว็บไซต์อื่นๆนะครับดำเนินการต่อครับ ดูสกุลเงินนะครับ ว่าสกุลเงินที่เราลงนั้นเป็นสกุลเงินอะไรนะครับ ของผมเลือกเป็นบาทไทยนะครับ บันทึกเลยครับ ทีนี้ก็จะขึ้นมานะครับว่ายินดีต้อนรับสู่ร้านค้าของคุณนะครับ เรามาตรงนี้เลยครับ เพิ่มสินค้านะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มสีฟ้านี้นะครับ คลิกเพิ่มสินค้าครับ ทีนี้เพิ่มสินค้ามันก็จะมีให้เราลงทั้งหมด 4 ตัว คือ 1 ให้เราเพิ่มรูปภาพของสินค้าหรือวิดีโอ อันที่ 2 ชื่อสินค้านะครับ อันที่ 3 ราคา อันที่ 4 ก็คือคำอธิบายสรรพคุณของสินค้านั้นนะครับ ให้แจ้งว่าในสินค้านี้มีอยู่ในสต็อกของร้านหรือไม่นะครับ แล้วก็สถานะเป็นสถานะแบบไหนก็คือให้เราเผยแพร่แบบสาธารณะนะครับ ทุกคนจะได้เห็นร้านค้าของเรา ขั้นแรกเพิ่มรูปภาพให้เราคลิกเลยครับ เพิ่มรูปภาพแล้วก็คลิกเลือกไฟล์แล้วก็ไปเอารูปที่เรามีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมเลือกรูปนี้นะครับ Renew Wrinkle Cream นะครับ ได้รูป Renew Wrinkle Cream มาแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างคลิกใช้รูปภาพนะครับ ก็จะมีรูปภาพขึ้นนะครับ รูปภาพใส่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เพิ่มวิดีโอได้ ต่อไปชื่อครับ ชื่อก็คือชื่อของสินค้านั้นนะครับ ชื่อก็คือ Renew Wrinkle Cream ราคาของสินค้าตัวนี้ราคากี่บาทนะครับ เพราะเราใช้เป็นหน่วยบาทไทย Renew ตัวนี้ราคา 790 บาทก็ใส่ไปคำอธิบายก็คือสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็เอาคำอธิบายมาใส่นะครับ ก็ Renew Wrinkle Cream เป็นนวัตกรรมใหม่ของการบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของอะไรอะไรก็ว่าไป มีเลขที่ใบรับแจ้งเรียบร้อยนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับว่ามีในสต็อกนะครับ เราจะแชร์สินค้าบนเพจก็ได้นะครับ แล้วก็ดูว่าการแสดงผลนั้นเป็นสาธารณะหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นสาธารณะแล้วสภาพสินค้าคือใหม่โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยให้กดเพิ่มสินค้า ปึ้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้สินค้าอยู่ในร้านค้าของเราแล้วครับ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มตัวที่ 2 ก็กดเพิ่มสินค้า ก็สามารถเพิ่มตัวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไล่ๆไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างร้านค้าในเพจ Facebook นะครับ ง่ายๆ ภายใน 1 นาทีที่ผมสอนไปนะครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะเริ่ม สอน การยิงแอดโฆษณาในเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง Itonic Official ด้วยนะคะ